สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นะครับทุกคน ผมอ่ะ จะบอกอะไรอ่ะนึง ว่า แบบนี้ใครเคยเล่นบ้างถ้าไม่เคยต้องมาดูคลิปนี้ครับ เป็นแบบ Squid Game แต่เป็น Squid Game ก็จริง แต่ทำไมมันเป็นด่านกระจกเลยแล้วมันมีแค่อันเดียวครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะก็ต้องเคยเห็นคลิปแบบ กระโดดแบบนี้ใช่ไหมในคลิปช็อตอ่ะ มีหลายอันหลายช่องเลยมันก็ทั้งช่องที่ผมเคยดูด้วยอ่ะอันนี้ผมก็ยังติดตามเขาอยู่นะ ติดตามในช่อง อันนี้ไง ช่องยูทูบเบอร์คือช่องสำรองผม จริงๆช่องหลักผมไม่อยากบอกชื่อนะผมจะไม่บอกชื่อช่องหลัก เนี่ย ชื่อช่องหลักของผมอ่ะ ก็ใช้กันทั้งครอบครัวเลยนะครับผมใช้เป็นครอบครัว แต่ผมว่าด่านมันเยอะกว่า Squid Game หรือเท่ากันก็ไม่รู้ ถึงแล้ว ทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปที่เขาแบบอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนได้เคยเห็น หลายช่องเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาไปโชว์คนอื่นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตกแบบไปเลย อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตกแบบปิ้วตกแบบไปเลย แรงเกินเบรกไม่ทัน เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน แบบเป็นปกติ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่น Squid Game ของแท้ แบบด่านกระจก น้อยๆด่านน้อยๆไม่เยอะ แบบนี้ก็มีมาให้ครับ อย่างเงี้ย อะไรต่อเพื่อน อันนี้ปะ อันนี้เพื่อนอันนี้ ฮัลโหล ทำไมมันไม่มา มา ถ้าเกิดใส่อวตารอยากมาเล่นแบบนี้ มีอะไรให้ตกแต่งไหม ถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะแต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่ของเล่นเยอะ อันนี้คือ อ๋อ นี่ก็คือเหมือนTNT Run อ่ะ เออ ใครเคยเห็นนะ ในเกม Roblox มันก็มีแบบเนี้ย อันนี้เหมือนกันเลยพื้นหาย แต่มันไม่อันเนี้ย แต่อันนั้นมันร่วงเฉยๆไงร่วงแล้วก็ตายแล้วก็ได้ Robux มา ถ้าเกิดใครไม่ตายอ่ะได้ Robux มา แต่คนที่ตายอ่ะจะไม่ได้ Robux เริ่มคุ้นยัง อันนี้ผมดูช่องอื่นว่าช่องอื่นที่เมื่อก่อนผมติดเขามาก แล้วตอนนี้ผมเลิกติดแล้วอ่ะ ผมดูเขาตั้งแต่เนี้ย แต่ผมตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบเขาละ อันนี้คือ what นี่คืออะไร ผมมานั่งยังไงเนี่ย อยากรู้ว่า นั่งมันจะเป็นไง อ๋อหมุน มันจะแรงขึ้นใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด เห็นไหมมันจะแรงขึ้น นี่เป็นปกของคุณก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ ผมยังคิดปกไม่ได้เลยเนี่ย ว่าจะทำปกยังไงดี วันนี้ผมทำ2คลิปนะครับ ใครอาจจะยังไม่ได้ย้อนไปดูคลิปมาครับ ก็ย้อนไปดูให้หน่อยนะคลิปมาครับ ผมไม่ต้องอันนี้เลย ผมไม่ต้องเอารูปภาพขึ้นมาให้ดูเลย ดูข้างๆกันเลย แค่จะ stream ก่อน หน้านั้น ก่อนที่ผมจะมา stream เกม Roblox นะครับทุกคนพอแล้วพอแล้ว กระเด็นไกลเลย แล้วผมมาเล่นอันนี้ผม รู้ไหมแบบนี้มันสามารถรบกวนคนอื่นได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะรบกวนให้ดู ทุกคน คอมเมนต์ถ้าเกิดผมทำคลิปนี้ต่อไป อยากให้เอาอันนี้หรืออันนี้ หรือถ้าเกิดคุณอยากเอาตอนนี้อันนี้หรืออันนี้ครับ ให้เวลาเลือก อันไหนครับ ซ้ายหรือขวา เขาเลือกขวากัน แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปฝั่ง แบบบันไดอะรบกวนมันแบบบันไดอะครับ นี่สามารถรบกวนคนอื่นได้ เขาจะได้ตกไปตายนะครับ แต่เขาก็เริ่มชินกันละคนที่เล่นแบบเนี้ยบางคน หรือถ้าอยากให้ลายตามากกว่านั้น นี่ครับ ลายตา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 บางมุมม สายตาครับ ต้องรอคนมาก่อน ก็แบบ นี่นะเอาคนมาใกล้ๆอ่ะ เขาลงไม่ได้มาใกล้ๆ ฮ่าฮ่าล้มไปเลย จะไปบังสายตาเขาครับบังสายตาครับบังสายตา บังมุมมองสายตา มุมมองสาย เจ้าตกไปเลย เฮ้ยผมจะบินเฮ้ย ผมไม่ได้กดยกเลิก บังมุมมองสายตาครับบังมุมมองสายตา ผู้หญิงคุณไหวเปล่ากับคุณผู้ชาย บังมุมมองสายตา แล้วมันไปกดอันนี้ทำไมเนี่ยมันบักอะผมว่า เอ้ยผมน่ารบกวนเพื่อนอย่างนี้นะ คือแบบวางบอมไว้ตรงนี้เต็มเลยระหว่างนี้เพื่อนกำลังแช่อ่างอย่างชิวๆ น่าทำอย่างเงี้ยตอนเพื่อนแช่อ่าง มาแช่อ่างกันเลย จะได้แกล้งกันเนี่ย มาแช่อ่างแล้วมาแกล้งกับเพื่อน สามารถบินมาดูคนได้นะคุณ อู้หนู easy ดู ทุกคนไม่น่าโดนแบนใช่ไหม แต่ทุกคนเคยโดนแบนกันไหมครับ ถ้าเคยคอมเมนต์มาด้านล่างอย่างส่วนตัวบุ๋มก็เคยโดนแบน2 รอบ เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรเฮ้ยไม่มีประโยชน์เลย มีเพลงก็เปล่า มีเพลงครับ ปิดได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดผมร่วงผมจะอันนี้นะ อ้าว ร่วง ที่เวลาบินละ บังมุมมองสายตาบังมุมมองสายตาบังมุมมองสายตา บังมุมมองสายตาบังมุมมองสายตา อ่ะคุณร่วง คุณอยากร่วงไหม คุณไม่กล้ามาใช่ไหม บังมุมมองสายตา นี่ครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ทุกคนทำถ้าเกิดใครอยากให้ผมอะทำ คลิปอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์มา เป็นคลิปแบบ short นะไม่ใช่วิดีโอก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยนะครับ มีลิงก์ให้คอมเมนต์อยู่ ไม่มีลิงก์หรอก ลิงก์อะไรจะมาคอมเมนต์ เฮ้ยติด เพื่อน อันนี้เพื่อนโปเปล่าเพื่อนมันเร็วมันแรงมากเลยเพื่อนขอลองนั่งหน่อยนะ เฮ้ย เราจับผมทำไมเนี่ยโอ้กระเด็นมาไกลเลย คือแบบวิ่งเร็วทุกอย่างเร็วหมด เอ๊ะว่าก่อนโต๊ะมีไหมอะ โต๊ะตรงนั้นแน่มีแหละเมื่อก่อน หรือทำไมก็เพิ่งอัปเดตมานะครับแบบนี้ผมก็ไม่รู้ ผมเล่นมาตั้งแต่มันเพิ่งสร้างเลยครับตั้งแต่เห็นคลิปผมก็มาเล่นเลยครับ แบบนี้ แรงเกิน สำหรับทุกคนด้วยครับ วันนี้ ผม น่ะ ก็จะมีอีกแบบที่มันคล้ายกันมาก คล้ายกันมากเพราะว่า speed ครับมันจะเพิ่มขึ้นแบบนี้ผมก็เคยเห็นเหมือนกันเลย ผมอธิบายไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหม คำอธิบายก็เหมือนกันแบบนี้ ก็คือผมจะอธิบายให้ว่าก่อนผมมาเล่นแบบนี้ทำไม ก็คือว่าก่อนอ่ะผมอยากเล่นใช่ไหมผมเห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเขาเล่นไงตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์หรอก ตอนนั้นผมก็ไปเล่นมาใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกมันแบบ ของเล่นน้อยไปหน่อยอ่ะ แต่ฝั่งนู้นของเล่นเยอะกว่า นะครับทุกคน แล้วแบบนี้ speed เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็เลยชอบเล่นไง แบบนู้น speed แค่100แต่อันนี้ไม่จำกัด speed ผม400แล้วแบบนู้นต้อง100แต่ถ้าเกิดเราไปอันนี้ปุ๊บ ความเร็วเราจะลดลงนะครับ ประมาณนี้เราสามารถซื้อความเร็วได้ด้วยนะ ความเร็วสูงสุดขอดูหน่อย1 ล้าน ความเร็วสูงสุด1 ล้านถ้าใครอยากได้ซื้อเลยครับ แต่ผมไม่แนะนำนะไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับการนั้นนี้นี่แหละ ผมไม่ได้หมายถึงว่าไม่คุ้มนะ แต่ผมว่าคุ้มนะแต่ว่าเวลาเราอะชนะแล้วน่ะ มันก็จะไปเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ นะครับมันไม่ใช่ game pass นะ อย่า ถ้าทุกคนอยากเติมจริงๆเนี่ยทุกคนต้องมี Robux เยอะมากๆเลยนะทุกคนจะได้เติมแบบจนกว่าจะเบื่อ แล้วก็เลิกเติมอ่ะเล่นไปก่อนด่านหนึ่งแล้วก็เลิกเติม อย่างนั้นจะดีกว่านะจะคุ้มกว่า หรือถ้าไม่อ่ะคุณก็ซื้อถ้วยรางวัล แล้วไม่ต้องไปด่านต่อไปเล่นตรงนี้แหละพอคุณกลับเข้ามาใหม่ คุณจะได้ไปด่านต่อไปครับ มันจำกัดอันนี้ มันแบบ ผมจะอธิบายยังไงอ่ะ ก็คือมันอย่างเงี้ยผมจะอธิบายอย่างเงี้ย ก็คืออย่างเงี้ย มันอะ ก็จะเป็นแบบ อันเนี้ยถ้าเกิดเราอ่ะอันเนี้ยมันก็จะไม่ใช่ game pass นะ แต่มันจำกัด มันใช้ได้หนึ่งรอบนะครับในรอบเดียว จะชนะแล้ว อู้ชนะ ชนะได้ไงเนี่ย ได้ achievement มา เพื่อนไหวไหมเพื่อน มันเล่น obby ด้วยกันวะ คล้ายๆกันเลยครับ obby ตรงนี้ แต่ทำไมมันเขียนผู้เล่นใหม่ หรือว่าไม่นับโดนแบน หรืออะไร ผมก็ไม่รู้ ก็นึกว่า achievement ขึ้น อันนี้ผมไม่ชอบฟังก์ชันเนี่ยเพราะว่ามันรำคาญ ผมก็นึกว่า achievement มา อันนี้ไวอันนี้มันแบบไม่ตอบโจทย์เลย ไกลขึ้นเรื่อยๆแต่นู้นเท่ากันนะครับ อันนี้ยากสุด ไม่ว่าความเร็วไหนก็เล่นได้อันเนี้ยด่านเนี้ย ถ้าเกิดความเร็วช้าหน่อยก็ไปทุกอันก็ได้นะเนี่ย รอทุกอัน ครับประมาณนี้ มันมาแล้วผมจะรอให้มัน เอ้ย ฮัลโหลอะไรจะมา มันมาโอ้ตกแบบเลย เนี่ยก็นึกว่า achievement ขึ้นอย่างเงี้ย ผมว่า VIP ดีกว่ามีนะ ถ้ามันถูกกว่า อันนี้เนี่ยอันนี้คงถูกกว่า VIP แล้ว VIP อ๋อ VIP ใช้ Robux เข้าร่วมดิเฮ้ย speed เยอะ เออนี่นะ เดี๋ยวคน speed น้อยครับ ผมแดงเป็นคนแรกเลยเอ้าคุณ speed เท่าไหร่เนี่ย ออกแล้วเอ้าได้ achievement เถอะ ขณะที่ผมทำให้มันยังไม่ได้ achievement เนี่ยเหรอที่เขาแข่งกัน สมาชิก ไม่เอาครับไม่เอา นานๆทีผมเล่นครับแบบนี้ไม่เอาเว้ย ว่านั้นตอบโจทย์นะ ว่าเรา speed เยอะ ดู speed เราดิ500เลย อันดับหนึ่งเหรอ speed เท่าไหร่เนี่ยคุณ อย่านะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมบอกชื่อด้วยนะ ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมผมว่าคน speed เยอะน่าจะตอบโจทย์ เนี่ย ผม speed 600ผมจะชนะเลย ได้สองเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย